ไม่ได้ดี่ากยเยดไยม่ยดวันที่ี่เท่าี่เทาี่ี่เ่าที่บานะี่เท่ามีนะล็อกบันแล้ววันวันที่เ่าไรวล็อกแป๊วล็อกแล้ววันที่เก้ายี่กเราไปนู้นยี่สกยามไหวไหวบ้าไหวะหอไหวด้วครับหรอ แต่น้ำแดดอะมันน้ำแดดแน่ๆะจะแดดนี้จะกระฝนก็ไม่รู้นะนาจะเข้านี่ยิมเอ้ยแววแวแดดแน่นอนนะอยากนก็ไนทั้งหมดแลอยากไปหนอยากไปาอยานกแต่จริงๆอย่างนี้หน้าไปพอไวนะถ้าพูดถึงเนี่ย่าะพูสนานเลยเขาบอกอะ

หลบอกว่าจะมาเสาหน้าูปใช่แมงหายไปหลายเสาโล้โหหายไปไหนผมยังไม่กอยนีเลยอันเกือดีแล้วใช่ไหมเออเดี๋ยวเสาหน้าดึงกันเดี๋ยวเสาหน้าได้ได้มีไม่กี่ไปเถอะเยียเลยมีไม่ทันขาดวันนี้ก็ีไม่ทันอยู่แล้นี่ยงดีมีวเก่งโดิรอดมาเฮ้ยวันนี้รอดก็ไม่กลัวแล้วละ ผมบอลนี่เฮ้ยผมปิ้นเด็กวัยรุ่นเนาะไอ้หาเราไออที่ไอ้ที่เราไปเตะอยู่สนามนั่นไงสนามสนามอะไรนะพุทธศิลป์นะตอนนแรกยังผมยันดีๆอยู่อายุเท่าไหร่เนี่ยจ่าจ่าที่สี่สิบสี่สิบเนยก้นๆอยู่มันเลยเจอไอ้ทวารงหาตัวใหญ่อ้าคนที่ดูแลสมุนไม่เจอครับ หน้อยนนีที่ใกล้นี่เลยอ่อกตอนนี้กำลังล็งหาตัวคูด้วยมีใครไม่ผีที่ว่าเฮ้ยไปดึงเข้ามาเขาด่ามึงกะดรอบเปลี่ยนแบบนี้กันเพื่อวางยา เรเ่มีถุงมืออาช่วกันล่นนะ่ถ้าถามว่าเราเรามีประตูอย่างเนี่ยก็มาได้เนี่เราเข้าใจแล้วประตูมเราไม่ได้ซีเรียสหรอกแต่ทีนี้ว่าถ้าเราียไถ้าลุนไก็ไปแแเลเราร้แเจ็บแล้เจ็บประตูให้ได้เป็นแ้วเว้วนนล้ พี่ไม่ไหวลไม่เคยตีไม่พูนไงประตูเนี่ไม่ได้อพอให้ประตูป้าเดี๋ยวหน้ามอไม่นั่นหรอกเาฮะปรตูประ่งเก่าใช่อยู่พอไปเล่นหน้าแล้วไม่เอารู้ไหมว่ามอก่อนเคยเป็นตวเหยวเริงแต่พอพอเช่ามาเล่นพอเข่ามาเล่นได้เล่นตำ้หแ่่ที่ว่าได้หน้าไดเล่นได้ไบครับครับครับรับคครั ก็ดีเ้อย่างะได้เอา่นคู่กันระเป้ยวดกันสคนไปดึงหน้าเราก็เลยนี้ยบานไม่อยากเล่นนะคงออกนักกีฬาเราต้องต้องเอาใจเลยนะ ไม่มันปล่อยให้ไหลเข้าไิชนวยอย่งที่ระดับอย่างนี้เป็นเด็กอ่ะแั่มันอยากได่อยางเด่นตอนตอนทำงานทีไม่ไม่มีตำแหน่งจะรงเป็นผู้สาวประูแกเพไม่แข่งเริ่แข่งไดยีสนามสวยแล้วลูกสวยแล้วแสวยสวเยเพราะว่าจัดจัดแบบเขาเน้นเข้าระบบไงแต่วแกคือ คนเหลือเ่าเลี้ยงอะเอ้ยเลี้ยงน่แล้วแต่เพื่อน่ายเพื่อนตอนลูกเตายอะแต่ละคนแต่ละคนตายคนตายจะตายเพื่อนจายเพื่อนตอนตอนเมื่อลูกตายเนี่ยโอ้โหแลเพื่อนเพื่อนมันเสียจังหวะไปแล้วู้หรอเขาไม่รู้หรอกาเเลี้ยงไปแล้วเขาก็คิดลูกเาไปหมดเลยเขาเลยเขาเขาเลยเอาแกไปปินแบบแต่แกไม่กล้าพดไม่พูดเลยเ่นกรณีขอไปเล่นเล่นแล้วถามว่า

ขอบอลขอบอลอย่างเงียบอย่างเงียบเล่นบอลอย่างเงี้ยเคาพูดดิเล่นบอลเงียบไปเงียบไปว่างแล้วก็ขอว่างขอไปบางไปบางเยอะไปบางไปดิวยนะร้อยถอยเทียอย ก็ไม so ่เหมือนกันใจหาที่ไอเปื่อยเขามีพี่เขาดีข้นเลยพี่คุณเขาดีเึ้นเขาดีขึ้นเยอยู่แล้วเราเราเราดีกาเหมือนเดิมแต่แบบมันไม่เหมือนไทยแตาเราไมเล่นร่วงไม่ดีเท่อยระวังระวังระวังง Để đầu Để đi đâu bố, trên cái gì của người miền Nam, đó là cái gì, đi มันไม่แน่หรอกบอลมันน้ำพริกเันใส่ด้วยกันน้ำพริกก็ไดิไม่ได้มีไม่ก็ไ้หมาะรเมันเด็นอะไรยเด่นไางกัเสารเาอ้เขาเสาเวลาเดิมเนี่ยเอะไอ่เขาเตวีมีผ้าสมัครันนีเขาว่าิมกระจอกเยี่ยมเลยครับมเอา20โอ้โหตดีี่ดลงแี้ ยี่สิบ

จะเตือนสาแต่อ๋อจะบอกว่าว่ากันนี้จะจุกหรอโอ้สวทาออเราาก็มาเขลยแล้วก็นี่แหละก็เลยเอาเอาหน่อยแล้วองลาต้งลาจันลาว่ากันไปเพราะสี่ทุ่มอจะไปเียี่ส วันเย็นก็ไม่มีใครผมมาจริงๆก็มีเฮโก้กับพี่อ๋อสองคนที่จะมาก็สองคนนั้นแหละเพราะว่าเขาก็บอกว่าทุดตัวเขาก็ไม่มีัพบว่าตัวเขาจริงๆที่มาได้กับเรามันก็มีแค่สองตัวตัวแค่นั้นเองเออวันนั้นคุยกันว่าเพราะว่าเขาเขาเลี้ยงกินมาเล่าโอเคเพราะว่าคือจริงๆอย่างเงี้ยอีกหนึ่งที่คืออะไรรู้ไหมเด็กใหญ่จากของน้องนะใหญ่น้อยบอกว่าเฮ้ยเขากำลังเราอยู่ใช่ไหมเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นการถึงวันหนึ่ง

เราเราก็ค่อยทำไปต่อไปคือตรงนี้เราเล่นจะทำวิทเป็นสายอแต่ถ้าต่อไปคือเงียบอรงเป็นเดี้เลยครับเป็นเกเราจะมไรเรื่องการสามมุ้ยว้าเรานะถ้าเราไอ้กนเราเรายไปแล้ว,ลวนะเราโยไปน่แหละเห็นไหมอา วันนั้นไอจ่านั่งก็ไปนะไปเล่นอยู่สองโควิดของไปผมก็ได้แชมป์มาไอจ่าชื่อจ่าอะไรเมื่อก่อนที่มันร็อกเปิดเองร็อกเป็ีพอเดินเข้ามาเดี๋ยวบอยอ่ะมันเหมือนอนเทีแย่ไปได้เลยจ่าอะไรโดนจองเก๊เลยไอ้อะไรอที่มันเป็นจ่านาจ่าทหารนะที่มันหมาช่วยหลงหน้าเมื่อก่อนเลยเออจะงวยเออไปเจอกันก็ไปเจอกันอยู่ในโควิดมันแค่ยังเข้าไปโยงมือไหว้ผมเมื่อก่อนเอ้าเนี่ย

ใช่สิ่ที่บวกไปเงี้ยแล้วแจ้ว่าใหม่มาพีแต่ยางงี้แหละเห็นเห็นแน่นอนเขาเบ้ยยิงเฮ้ยยิงนี่อะไรพิการนี่เลยแล้วก็พิการเนี่ยกงพิการแล้วพิการเนี่ยเก่แบบเก่งพิการไม้เกยวมึงดูกูแก่ด้วย อัการการวัวแก่ท้ีมาด้วยของกลอมาม่ดูเลยยได้เห็นแต่ตองเไเพื่ออบีมันก็ไปโบนเรียนแล้วไปเรียนแล้วต่เลยต่นเลยมันก็ไม่มีเรื่องไงงว่าค่อนข้างจะยาก เขาคงผมก็ไม่ค่อยมีอยู่แล้วจริงๆอย่ยบอยก็เห็นว่าถ้าเด็กอะตอนเนี้ยจะมีไอกองจะไ้ใคอแลยแแลแล้วมันไอแก็ไม่้แล้วแล้ว้ก็จะปล่อยไอคิมก็ย้ายไ้คิมก็เล่นดีนะมันก็จะดีนะพวกเนี้ยไอคิมก็เลยคนเดยวไอคคิมก็ไปทำงานอยู่โคราชแล้วไอคิมมันเล่นดีประเทศตะวันดีเนี่ยสาคนมันแล้วก็ ไมดจะิเตห้เด็กลคที่นี่เหือะงนี่มีดอกตเมแยกไนี้เลยปีที่อคือเาแค่เด็กๆอ่ังยเพราะว่าเด็กๆพ่อมส่งไปส่งดกผู้ใหเข้าเฉยเลยแล้วก็โดนผู้ใหญไปเหลือไปได้แล้ว เดี S <S> ๋ยวงั้นผมเอาทีมหน่งเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาทีมไอเนี่ยสีเท่าอ่ะมีสใบเหรอีราินิมัดพยมมนเ้อ่ะอเอาได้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 ยูพี่ไม่ได้ไม่ได้เพิ่มมาผมเพ้ว่าวันที่สิด

ค่าสมัครเค่าปีเห็นไหมครับค่าสมครเขาเขาค่าสมัครเา่นปีกพีผมล้วครับเวน้ห้าคนังหมดเวนที่กบอกเลยถ้าได้จะพอเกได้เงินเดือนเลยมีบอกเยาไม่ต้อง่งานทเขาจัดเี่ยไม่ขาดทุณนะครับผม่องแล้วคนจัดเนี่ไม่ขาทุน ใช่เราต้องเอคนที่อยากูอยูกทำอยู่กีมพี่พี่ทีมกทีมแสนตัวที่1ส2 3สน2 3สสสส2แสดงว่าเขาหาสปอนเซอร์แลสปอนเซอร์แต่ตรงนั้นสปอนเซอร์ได้ยอะเชอสไอ้วัมุเป็นของกระจกขอขอเรียบร้อยแล้วอบานใหญ่แล้วก็ออถ่ายมีคนเข้าไปดูอีกเท่าไหร่อะอืมมันได้จา o ยูนี่แหละ ไม่ได้เลยได้ยูซูไม่ร้อยหรอกยิงอออีกบหนึ่งามที่จอดรถจะได้เียบกว่าถ้าเราทำการตลาดนะผมผมพูดถึงการตลาดแี่ออาหมดแล้วมันดีกว่าเอาน้วยเอาล้วย ไม่ได้ไวนะไม่ถัอแต่่อย่างนั้นน่ะมันต้องมีงานมาด้วยนู่นนี่ะไ่างเงียอย่างนั้นน่ะเว่นวยดนี้แ้เกิดบอลจบอลแฝนะสมมตินะไม่เดอนน้อยอไนะไม่ได้ไวนะ งานมันก็มีงานมา้วยแต่แบบนี้ก็เจอพ่อจับพ่อแฝดเนี่ยสักหน่อยนะไม่รู้เลย